ดูกันดีกว่าเพราะว่าวันที่ผ่านมาสุขุมวิทซอยสิบเอ็ดเราบันทึกวันนั้นไว้แล้วนะคะว่าเป็นวันกระเทยผ่านศึก
ครับ ผ่านภาพยนตร์ไหม
<laughs> เรา
<laughs> บันบันทึกปกติเราจะได้ยินการจารึกเหตุการณ์สำคัญเนี่ยลงพงศาวดาร
ใช่ค่ะ เออครั้งนี้ก็คือประวัติศาสตร์ไทยแหละ
พงศาวดารหอแต๋วแตก
ถูกต้องค่ะก็คือวันที่สิบเอ่อวันที่สี่มั้งที่ผ่านมานะคะจะเป็นวันรวมพี่กระเทยเกือบสองพัน
ครับ
คนตรงสุขุมวิทสิบเอ็ดนะคะพี่พชร์ อานนท์ด้วยความไวของเขาเขาก็เลยจับเรื่องราวนั้นมาอยู่ในภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์สามารถเข้าโรงฉายได้แล้วนะคะเมื่อวานนี้มีงานกาล่ารอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตก แหกสับพยศโหคุณผู้ชมเมื่อกี้เกือบพูดผิดเหมือนกันเป็นจุดรวมตัวของพี่กระเทยเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่แพ้กันค่ะ
ครับ ไอจังหวะแหกเนี่ยอย่าเว้นนาน
เอองานนี้เขาบอกว่าพี่กระเทยในศึกสุขุมวิทสิบเอ็ดมาร่วมเดินเปิดพรมดำค่ะอาจจะเป็น
ครับ
feel แบบคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะโดยผู้กำกับอย่างพี่พชร์ อานนท์ยืนยันค่ะภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายในจักรวาลหอแต๋วแตก
เหมือนเคยได้ยินคำนี้มาแล้ว
<laughs> คุณ
จากจากปากวินดีเซลจำได้ไหม่
อา
ที่ตอนนั้นอะ Fast and Furious อะ
อ่า
บอกจะเป็นภาคสุดท้ายแต่ทำต่ออีกสามภาค
แต่อาจจะมีแยกในแยก spin-off อะไรอย่างนี้ออกมา
เหรอแต่ไม่แน่พี่พชร์เขาอาจจะพูดจริงก็ได้แต่เขาบอกว่าสำหรับจักรวาลหอแต๋วแตกไงมันอาจจะแตกลายไปจักรวาลอื่นเป็นไปได้ไหม
ค่ะ อืม ถูกมันเป็นไปได้ทุกอย่างแหละทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในหนังของพี่พชร์นั่นเองนะคะหลายหลายคนบอกว่าภาคนี้มันมีอะไรไปเชื่อมโยงกับหนังสองเรื่องที่โด่งดังตอนนี้หรือเปล่าก็คือสัปเหร่อแล้วก็ธี่หยด
อืม ครับ อืม
อืมเจ้าตัวบอกว่าบอกชัดไม่มีอะไรเกี่ยวโยงกันนะคะและสิ่งที่ทำให้โล่งอกสุดๆเห็นจะเป็นเรื่องเซ็นเซอร์เขาบอกว่าไม่มีฉากไหนต้องโดนตัดทิ้งเลยนะ
ครับ
ผ่านกองเซ็นเซอร์เรียบร้อยนะคะส่วนตัวก็อยากให้หนังทำรายได้เป็นหลักร้อยล้านค่ะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนดูด้วยว่าจะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมละครับ แต่ก็อยากได้อะครับ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมสนับสนุนเราก็เต็มที่แต่บอกไว้เลยว่าภาคนี้ไม่เหมือนภาคอื่นๆนะครับ เพราะว่าน่ากลัวแล้วก็ตลกทั้งเรื่องแน่นอน ในเรื่องนี้ไม่มีไม่มีเกี่ยวกับหมู่ว่าสัปเหร่อกับ ธี่หยดเลยนะครับ ไม่มีไปดูเลยมันเป็นหอแต๋วแตกกันเลย ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับธี่หยดหรือสัปเหร่อนะ ให้มาดักตบหน้าโรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีผีผีธี่หยดกับสัปเหร่อมาเล่นไง ไม่เกี่ยวได้ไงวะ
เขามารับเชิญแป๊บเดียว เซ็นเซอร์ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ผ่านตั้งแต่เมื่อวานแล้วเออแล้ว แล้วกรรมการเซ็นเซอร์ก็แบบว่า
กรรมการเซ็นเซอร์ว่าไง
บอกว่าหนังสนุกมาก รวยแน่นอน ไม่มีเลยไม่โดนตัดสักฉากเดียวเลย ทุกอย่างอยู่ครบหมดแล้วไปดูได้ เพราะว่าถ้ามัวแต่สัมภาษณ์อย่างเงี้ยไม่ได้ดูแน่